คือวันนี้ทั้งสองท่านนะครับเป็นสายตรงหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสทั้งสองท่าน
ก็คือวันนี้เรื่องของเรื่องน้องตี๋วัดวัง ได้นัดกับผมเฉินรังเทพไว้ เพราะว่าเขาตามมานานแล้วนะฮะก็ซึ่งพระองค์เนี้ยเป็น
ใบสาเกเนื้อเงินนะฮะเพื่อนๆ ซึ่งใบสาเกเนื้อเงินเนี่ยจะมีรอยจานของท่านพ่ออ่าอยู่ตรงนี้ซึ่งพระเนี่ยมีมีใบประกาศรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมาแล้วด้วย นี่นี่รายการประกวดวันนั้นส่งไปทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆอ่าส่งไปทั้งหมดสามสิบสององค์นะฮะ
ตอนนั้นมัน เออมัน ใช่ ชอบ
ติดที่หนึ่งยี่สิบแปดองค์
ไอ้ที่บอกแชมป์เก่าแชมป์เก่าอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเป็นไง
ก็ล่วงหลายรายการ
น็อตน็อต
โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับ และท่าน
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีกระทรวงการคลังพลรังเทพ และก็เดอะจอขอเดอะร็อกสักที นี่
วันนี้นะครับเพื่อนๆเรามาพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับวันนี้มาสองท่านเลยท่านแรกครับผมคุณตีวัดวังครับผม
โอ้เดี๋ยวนะ
และอีกท่านหนึ่ง
เมื่อกี้แพ้มึงแพ้นะผ่านหน้ากูไปแล้ว
<laughs> อีกท่านหนึ่ง
โอ้
เขาต้อง
ไอเด
<laughs> นี่
ต้องให้พี่ตีนั่งนู่น
เออนี่โดนด่าเลย
ปุ๊บแต่พี่ไม่ได้ไงพี่
และก็ พี่แจ็คธนพลคนรูปหล่อครับผม
สวัสดีครับเอ้ยเอ้ยเฮ้ยห้ามยิ้มดิ
พี่แจ็ค เออพี่พี่แจ็คเนี่ยจะทำให้เดอะจอหลุดเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ดู พี่แจ็คนี่นะเป็นไอดอลผมตั้งแต่สมัยก่อนเลยตอนที่เขาออกมาอัลบั้มแรกคืออัลบั้มไม่ธรรมดา
ครับ ครับผม
เป็นเพลงที่ผมชอบมากพี่แจ็คตั้งแต่เด็กๆเลย
ทำไมผมตกแพคุณไม่ช่วย
<laughs> ผมว่ายน้ำไม่เป็นพี่แจ็ค <laughs> ก็คือวันนี้ทั้งสองท่านนะครับเป็นสายตรงหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสทั้งสองท่านเลยนะฮะ
อ๋อไม่ใช่มากระพร้อมเหรอ
อ่ามากระพร้อมนี่คือ
โอ้ยตังค์ไม่พอ
<laughs> นี่คือพี่พี่แจ็คก็คือวันนี้เขามาแล้วก็วันนี้น้องตีวัดวังเนี่ยมามามากรุงเทพ
มามาห้างกรุงเทพ
ก็เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็มาบุกน้องตีวัดวังนะฮะชุดเนี้ย
มาแบ่งกันแบ่งของกัน
เนี่ยเขามาขอแบ่งชุดนี้ก็ประมาณเกือบแปดแสนที่จบกันไปนะฮะของหลวงพ่อคง
แล้วก็
เนี่ยขายตอนนี้เลยล้านสอง
อ่าซึ่งพี่แจ็คเนี่ยก็มีมีมีเพจเพจไลฟ์สดชื่อชื่อเพจอะไรฝากเพจหน่อยพี่
จ้าแจ็คพระเครื่องครับ
นี่จ้าแจ็คพระเครื่องจะไลฟ์สดประมาณวันไหนบ้างฮะ
จ้าแจ็คพระเครื่อง ตอนแรกจะจะตั้งว่าแจ็คจ๊ะพระเครื่องใช่ไหม
ไม่มีคนดู
อ่า
ไม่
<laughs>
มัน
ไปไม่ถูกเลย
คือ เมียไม่ยอมมันบอกชื่อมันต้องอยู่หน้า
อ๋อ
โอ้ยแต่แต่ที่อยู่นะ
ตัวใหญ่
แล้วแล้วส่วนส่วนส่วนใหญ่พี่แจ็คไลฟ์วันไหนมั่ง
ไลฟ์ผมแล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม
วันว่างวันว่าง
แล้วแต่วันว่างนะ
ก็เหมือนกับว่าเป็นคือทำสนุกสนุกเพราะว่า
ใช่ใช่
โอ้ยแต่ถ้ามีน้องจ๊ะนี่คนดูสี่ห้าพันเลยนะ
พี่
ใช่เยอะ
ใช่
แต่ถ้าพี่อ่ะ
เยอะเยอะ
คนเดียวอ่ะ
คนเดียวก็อยู่ประมาณสี่สิบ
อันนี้เรื่องจริงนะ
คือพวก
เฮ้ยพี่เฮ้ยอย่าขำดิพี่จ๊อ
เออ
นี่เดี๋ยวพี่แจ็ครู้จักกันป่ะเนี่ย
ขำผมเหรอ
เฮ้ยจอขู่พี่แจ็คสักทีดิ เอ้ยยิ้มเว้ยเฮียขู่ไม่ได้เอ้ย
หมดฟอร์มแล้วตอนนี้
ไม่หลุดเว้ยเฮ้ยจะจอขอเดอะร็อกใส่พี่แจ็คสักที
อย่าแล้ว
นี่
ทำไมวะ นี่ถ้าผมร้องรำวงนี่ต้องเต้นทันที
เออ นี่เขาแพ้ทางกันนะครับ
เออ
ทุกคนบอกว่าไม่เคยเห็นจอยิ้มนะแต่แต่พอพี่แจ็คมาทีไรนี่หลุดตลอดปกติเขาจะแอคตลอดเลยแล้วเขาจะไม่เคยยิ้มเลย
ใช่ วันนั้นไปเล่นเมืองชลเจอกัน
อ่ะเจอกันเหรออ๋อ
เจอกันไปเล่นรำวงเจอกัน
แล้วเขาแดนไหมเขาแดนไหม
โอ้เต้นเสียทรงเลยเดี๋ยวจะ
เต้นเออเดี๋ยวลงเลย
เฮ้ยไหนเต้นวันนั้นวันนั้นเต้นไง
เต้นรำวงเสียทรง
แม่งแม่งน่ามีภาพหลุดนะ
เออจริงๆเสียดาย
ก็คือวันนี้คือพวกเราก็คือสายท่านพ่อคงพวกเราทุกคนในที่นี้ศรัทธาท่านพ่อคง
อ่าฮะ
ดูแต่จอดิดูแต่จอยืนหน่อยดิแต่จอยืนหน่อยดิ
ครับ นี่ นี่ของจริงนี่นี่
นี่
ลองกล้า
นี่มาทำงานที่ร้านรังเทพ
ใส่ทองสิบบาท
ครับ
นี่ปิดตาภูหินล่องกล้านะฮะ
อืม
องค์แชมป์เลยนี่นี่นี่
สวยมากตรงนี้สวย
รวยมากนะ
รวยครับ
นี่นั่งก่อนนั่งก่อนจอใจเย็น
เฮ้ยเมื่อก่อน
ทำ
นี่
เมื่อก่อนเห็นใส่เชือกล่มนี่
นี่เขารวยแล้วไง
เออ
เขารวยแล้วไง
เนี่ยอยู่รังเทพแล้วเจริญขึ้นเนี่ย
ไม่แต่คอนเทนต์คอนเทนต์ไม่ทำอะไรเลย
เออ
แอค
ยืนแอคอย่างเดียวได้
ได้ได้ตังค์
เดือนละแปดแสนนะ อ่านั่นแหละ
มีชุดอย่างนี้ให้ผมใส่ไหม
พี่แจ็คยังอยากทำเลยเนี่ย
ก็คือวันนี้เรื่องของเรื่องน้องตี๋วัดวัง ได้นัดกับผมเฉินรังเทพไว้เพราะว่าเขาตามมานานแล้วนะฮะก็ซึ่งพระองค์เนี้ยเป็น หลวงพ่อคงวัดวังสำรสเป็นใบสะเกเนื้อเงินที่อยู่บนคอของพี่พล
อ่า เดี๋ยวถามผมยังว่าผมขายไหม
เออซึ่งผมว่ากล่อมเขาอะมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่ยอมขาย
อืม
ไม่ยอมขาย
เป่าหูใช่ไหม
เออเป่าทุกวันเป่าทุกวัน
แล้วจะขายเนี่ยก็จะเอาราคาแบบหลุดโลกเปิดร้านหนึ่งบ้าบออะไรก็ไม่รู้
มันไม่มีทุนไงพี่
เออ เพราะว่าคือองค์เนี้ยอ่ะเดี๋ยวปลดออกมานิดนิดนึง
อ๋อ ไม่มีโอ้โหคุยยากเลย
คือกล่อมกล่อมนานมากคือองค์เนี้ยก็คือ
คุยพระไม่มีทุนนี่ยากอะ
ใช่
คือองค์เนี้ย
นี่เป็นใบสาเกเนื้อเงินนะฮะเพื่อนๆ ซึ่งใบสาเกเนื้อเงินเนี่ยจะมีรอยจานของท่านพ่ออ่าอยู่ตรงนี้ซึ่งใบสาเกเนื้อเงินตีสร้างประมาณกี่เหรียญ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
พี่ติเป็นคนสร้างนะ สองร้อย
สองร้อยเหรียญใช่ไหมฮะอ่า
สองร้อย
ซึ่งตีเนี่ยองค์เนี้ยเขาเขาตาม
แต่หมุนหมุนเวียนในวงการไม่น่าไม่ถึงสิบอ่ะ
น้อยน้อยมากใช่ใช่แล้วองค์เนี้ยเอาจริงๆเลยอ่ะเคยซื้อเฮียล้อมคลองถมมาเมื่อประมาณสองปีกว่า
อ๋อ
ซึ่งพระเนี่ยมีมีใบประกาศรางวัลที่หนึ่ง งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมาแล้วด้วย
อืมงานใหญ่ด้วย
อ่างานใหญ่งานใหญ่แล้วก็
เอ่อตีเนี่ยเขาก็แบบก็ตามตื้ออยู่นานแล้ว
น้องตีก็ตามรู้รู้ข่าว
ใช่เพราะว่าพระองค์นี้เป็นพระของคุณพลลังเทพเขา
เป็นเหรียญแรกที่ผมเช่าอ่ะ
ใช่แต่ตอนนั้นเช่ามาประมาณถ้าจำ
อ๋อ
อ่า
ไม่ผิดนะน่าจะเช่ามาประมาณแสนสาม
ใช่
นะ
ครับ
แสนสามเองแต่ถามว่าแสนสาม
ที่เช่า อันนี้
แต่สามตอนนั้นมันไม่มี
ตอนนั้นไม่มีใครซื้อนะพี่
ใช่
เออมันไม่มีใครเล่นเนี่ย
ไม่มีกระแสนะ
ที่เช่าอะ
ยังไม่มีกระแส
ชอบตลับพระไม่เกี่ยวเลย
เออ
เหรอ
ตลับจริงๆเห็นแล้วบอกเช่าชอบตลับ
เออเพราะตลับเนี่ยคือตลับของเท้งปกเกล้า
เท่ไงตลับ
ซึ่ง
อ๋อ
สวย
นะตอนนั้นน่ะเฮียล้อมเนี่ยพระเนี่ยดูเนี่ยเพื่อนๆอ่าประกวดตอนปีหกหนึ่ง
อ่า
เฮียล้อมบอกทำมาสี่หมื่นกว่าบาทปีหกหนึ่งแล้วพี่พี่นี่ตอนนี้
ตอนนั้นทองน่าจะน่าจะสองหมื่นนิดๆนะ
อ่า
สองหมื่นห้าไหม
ไม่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 น่าจะสองหมื่นกว่าอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ณตอนเนี้ยมันสามหมื่นสองไง
ไม่ถึงก็ไม่รู้ เออไม่ ใช่ไง
ซึ่งซึ่งตอนนี้ถ้าทำเนี่ยผมว่าองค์นี้ต้องมีห้าหมื่นกว่าถึงหกหมื่นถ้าเท้งนะ
แต่ตอนนั้น
น่าจะน่าจะน่าจะ
พี่พี่แจ็ครู้ดีว่าเท้งเนี่ยค่าแรงเขายังไงเขาขายกัน
เขาแพงเพราะเวลาไปขายคืนเขาก็มันก็ได้ราคาไง
ราคาดีอ่ามันก็จะ
อืม มันไม่เหมือนตลับที่อื่น
คือเท้งนี่ถือว่าเบอร์หนึ่งแล้วของประเทศไทยในเรื่องตลับทองตลับเพชรนะนะซึ่งองค์เนี้ยคือผมก็กล่อมพี่พลอยู่นานคือก็คือสรุปสุทธิเนี่ยราคาเนี่ยน้องตีวัดวังเนี่ยก็เออเอ่อขอขอขอพูดนอกเรื่องนิดนึงนี่ล่าสุดขออวดนิดนึง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดลงลงลงไอ้นี่ด้วยนะลง ลงรูปด้วย ล่าสุดมีงานประกวดศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมานะฮะนี่ใช่ใช่ขอแอคนิดนึงก่อนซึ่งซึ่งลังเทพของเราเนี่ยนี่
อ๋อที่ผ่านมาพี่โอ๋เหรอ
รังเทพของเราก็ส่งพระเข้าประกวด
ตอนนั้นอยู่หน้าตู้ไม่เห็นใครเอาเลย ไม่มีอยู่อย่างนั้นแหละไม่มีใครเอาเลย
นี่นะฮะ
นี่นี่รายการประกวดวันนั้นส่งไปทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆอา
ตอนนั้นมัน ไม่ถึงแส่น
ส่งไปทั้งหมดสามสิบสอง
เออมัน
ใช่ไม่มี
องค์ นะฮะ
ไม่ชอบหัวที่ชอบชอบตลับ
ติดที่หนึ่งยี่สิบแปดองค์ติดที่สองสามองค์
ตลับเพลงไง
ติดที่สามมาหนึ่งองค์นี่คืองานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะซึ่งผมก็ได้ส่งสายของหลวงพ่อคงวัดวังสำรสเนี่ยส่งไปทั้งหมดห้าองค์นะฮะ ส่งไปห้าองค์ได้ที่หนึ่งทั้งห้าองค์เลยเดี๋ยวจะลงรูปให้ชมซึ่งคนก็จะมองว่าเฮ้ยได้ที่หนึ่งห้าองค์
ยัดใต้โต๊ะไปเท่าไหร่
เป็นเอ่อมีใต้โต๊ะอะไรเปล่า
นี่คุณดูผมประกวดเนี่ยไม่
อ่า
ไม่ใช่ยัด
ว่าจะเป็นปู่ทวดปู่ทิมพ่อพรมปู่โต๊ะนี่พระผมนี่ส่งทั้งหมดสามสิบสององค์
ติดที่หนึ่งมายี่สิบแปดองค์อันนี้มันอันนี้อันนี้น่าจะบอกว่าฝีมือได้นะ
เดี๋ยวผมเก็บค่าใช้จ่ายนะค่าค่าจ่ายกรรมการนะ
ในการคัดเลือกพระนะ อ่าซึ่งกรรมการเนี่ยก็คือ
จะ
อ่าในการ
ไม่ใช่หรอกน้องสาวอะ
ในการตัดสินชุดเนี้ย
น้องสาวเขาเป็นเมียกรรมการ
อ๋อ
กี่คนด้วย
ในการตัดสินครั้งเนี้ยคุณตีวัดวังเนี่ยก็เป็นกรรมการ
กรรมการมีเป็นสิบเลย
ซึ่งเป็นไงบ้างตีตีลองบอกบอกกล้องหน่อยว่าการประกวดครั้งเนี้ยคนส่งเยอะแค่ไหน
ส่งเยอะครับพระเยอะมากเกือบ
เยอะเยอะเยอะ
พระ
เยอะ
เกือบสองร้อยองค์
เกือบสองร้อยองค์อ่า
ทะลุทะลุเป้าเลย
ใช่แล้วก็
ครับ
คือตอนที่ส่งเนี่ยประกวดเนี่ยพระรู้ไหมว่าเป็นพระของใครอะไรยังไง
ไม่รู้ครับไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ่า ใช่เพราะเวลาพระเนี่ยหลุดเข้าไปข้างใน
ใช่ใช่
ก็คือจะไม่รู้แล้วว่าเป็นของใคร
พระเยอะมากใช่ครับมันไปวางรวมกันหมดเลย
ตัดสินครั้งเนี้ยเห็นบอกว่าตีนวีนี่เคร่งมากเลยบอกว่า ของใครไม่สนคือคือคือเอาสวยอย่างเดียว
เอาแบบนี้ดีกว่า นี่นี่ผมพูดจริงๆนะ
ครับผม
นี่ผมพูดเรื่องจริง ไอ้ที่บอกแชมป์เก่าแชมป์เก่าอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเป็นไง
ก็ล่วงหลายรายการ
อ่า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 
เขี่ยออกหมด
พูดแค่นี้แล้วกัน
อ่านี่ฟังจากปากพี่แจ็คธนพล
เจ้าของอัลบั้มไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ครับ
นี
พี่แจ็คเป็นคนเขียว
่
อ่า <laughs> ไม่เขาก็บอกว่างานนี้ตัดสินเนี่ย
ตัดสินเนี่ยคือ
โอ้ยตังค์ไม่หา
ตรงไปตรงมาแล้วก็ยุติธรรมมากจริงไหมพี่แจ็ค
จริงอะจริง
ก็พี่แจ็คเป็นคนเคลียร์ออก
อ่า อ๋อ คือจะไม่มีเอาว่าพระทำผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยมาติดรางวัลที่หนึ่งเด็ดขาดถูกไหม
คือกรรมการเขาไม่รู้ไงว่าพระพี่เฉิน
<laughs> ใช่ถูก
แต่ผมมารู้เขาใจป่ะ
อ่าใช่ใช่
ผมก็เคลียร์เดียวพวก
<laughs> คือไม่มีการที่ว่าไม่มีการที่ว่าอย่างอย่างตีอ่ะ ตีบอกว่ามีส่งหนุมานไป
ครับ
ฮะ
ยังได้ที่สามเลย
อ่า
อ่ะใช่ไหมมันอันนี้แล้วที่หนึ่งอ่ะของใครของหมอปู้ที่ที่เขาเช่าผมไป
ก็ อ่าอ่า
อ่านั่นได้ที่หนึ่ง
อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของใคร
ไม่รู้หรอกใครของใคร
เขาไม่รู้เขาส่งพระมันจำนวนมันเยอะมากไง
พระมันรวมกันหมดใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะพี่เฉิน
ครับ
พระเยอะนะหนึ่งพระเยอะแล้วก็สองคือ
อืม
สองคือกรรมกรรมการเปลี่ยนชุดด้วย มันเลยไม่รู้พระใครพระใครไม่รู้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไม่มีส่งเองติดที่หนึ่งเองอะไรแน่นอนอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อ่า
เราอะส่งเยอะ
ฮะ ทำไม เป็นยังไงพี่
เรา
เรานี่อยู่
อ่ะ
ในคณะกรรมการเลย
มาเข้าเรื่องกันต่อเลย
นะก็คือองค์นี้ตีส่องแล้วเป็นยังไงบ้างน้อง ดูแล้วชอบหรือยัง
สวยครับ ไม่ต้องดูเยอะอะพี่พระมัน
อ่า
น้องเขาตามขนาดนี้น้องน้อง
พระเขาสวยอยู่แล้วอะครับ
อ่า
เขาคงดูมานานแล้วแหละ
ตามมานานแล้ว
เขาเล็งแล้วอะพี่
ขอซื้อตั้งแต่ตอนสองแสนสองแสนกว่าก็ไม่ยอม
สองแสนกว่านะ
จนณตอนนี้นะปัจจุบันเนี้ยที่จันทบุรีเนี่ยพระเปลือยๆเขาขายกันสามแสนสามแสนบวกลบแหละ
ขาย ครับ สามแสนบวกลบ
อ่าฉะนั้นเนี่ยองค์เนี้ย ถามว่าองค์ที่สามแสนบวกลบเนี่ย ไม่ได้ประกวดรางวัลอะไรนะ
ครับ
แต่องค์เนี้ยจมูกร้อยผิวเป็นกระจกน้ำทองหน้าหลัง คือมันไม่รู้จะสวดอะไรอ่ะ
เพราะว่าพี่เฉินล้างเองกับมือ
แน่นอน คือองค์เนี้ยทุนเนี่ยของพี่พลเนี่ยเขาซื้อมาตอนนั้นไม่แพงแต่ไม่แพงตอนนั้นเขาก็ใจนักเลงนะเพราะ
ตอนนี้โคตรแพง
ก็ถือว่าถือว่าแพงในตอนนั้นอ่ะพี่
ว่าตอนนั้น
แพง
ณตอนนั้นเอางี้แล้วกันพระน่าจะเล่นกันหกเจ็ดหมื่น
พี่ไปสองรอบพี่เอานี่ไม่ให้เอาผมแพง
ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
พี่เอา เออไม่เอานี่เบรกเบรกไปตลอด
แล้วแล้วตอนหลังเนี่ยเขาบอกเขาชอบตลับเท้งด้วย
เออชอบตลาด
อ๋อ
เออแล้วสุดท้ายเนี่ย
หลับหนัก
กล่อมเขาตั้งนานนะว่าเขาจะไม่ยอมขายจนตอนหลังต้องบอกว่าให้เขานั่งพระชุดที่พี่เก็บไว้นานน่ะเขาถึงยอมแต่ยอมเนี่ยก็คือเป็นราคาที่เขาขอกำหนดเองด้วยเขาบอกเฮ้ย
อืม
เขาต้องเป็นคนกำหนดราคาเองสิพระเขาอะ
ห้าแสนนะ ห้าแสนนะ
ตอนแรกเปิดอะไรไม่รู้ล้านหนึ่งแค่แสนอะไรก็เขาก็ไม่รู้เขาบอกแล้วใครไปซื้ออะ
ไม่รอไง
เปิดไม่รู้
เออ
รู้จักกันเลย
รอไง
ใช่เพราะ
รอไงรอ
เพราะผมผมบอกว่าเฮ้ยพี่พล
รอรอ
ตีเนี่ยแม่งเป็นน้องที่ดีมากมัน
สองร้อยเหรียญนะ
เออใช่
เอาสองร้อยในโลกนะอ่า
คือตีเนี่ยมันแบ่งพระให้ผมตลอดไงพี่เข้าใจป่ะแต่วันเนี้ย
เฮ้ยอ่า อ่า ไม่รู้อะไม่เกี่ยวกับผมอะสองร้อยเหรียญนะผมอะ
ใช่แต่วันเนี้ยคือพี่พลเนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยคือตีก็ลองดูแล้วกันพิจารณาดูแล้วกันว่า
นี่จะบอกราคาเหรอ
พระ อ่า
ครับ
บอกราคาเลยเหรอ
เนี่ยจะบอกราคาตอนนี้เลยเนี่ยพี่
บอกสูงๆเลยนะ
บอกเลยบอกเลย
พี่พลเขาบอกเขาขอสามแสนห้าตีไหวหรือเปล่าอ่ะ
วันนี้ด้วยนะ
แล้วแล้วราคานี้ไม่
วันนี้ด้วยนะ
ต่อได้ไหม
ไม่ได้
อ่า
เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา
นี่นะจอ นี่นะต้องดูแล้วตีจะต่อหรือเปล่านะ
อ่า
อ่า
ต่อก็คิดเอาตาก่อนตาก่อนตาก่อน
โอ้โห
เอ๊ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจอเฮียกูตกใจอีกแล้ว
เอาดี คิดเอาให้ดี
เออ
เดี๋ยวพระล่วง
เออ
จ้างมาจ้างมาแม่งโคตรคุ้มเลย
ผมไม่ต่อหรอก
รอบหน้าใส่ใส่มายี่สิบ
นั่นนะผมไม่ต่อ
เออใจเย็นนั่ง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 เออ
เดี๋ยวเนี่ยรอบหน้าใส่ใส่มายี่สิบบาท
เพราะว่า
อันนี้พระใครเนี่ย
อ้าว
ก็ของพี่ไง
อ๋อเหรอ
ส่องตั้งนานอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย โอ้
สวยเหรอ
ย
ทุบซะขวัญหนีดีไฟ ลืมเลยพระใครวะ
นี่ยิ้มเลย หลุดแล้วพี่เนี่ย
วันนี้ยิ้มหลายช็อตละ
ทำเขาหลุดฟอร์มตลอดเลยเนี่ย
ยิ้มหลายช็อตละ
เอ อ
โอเคพี่สามแสนห้าเพราะว่าผม
หนักไหมเนี่ย
เตรียมใจมาซื้ออยู่แล้วไง
เขารู้แล้วว่าต้องโดนแพงแต่ถามว่า
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดแล้วอีกไปเอาใหม่ได้ไหม
เตรียมใจมาซื้อ
ฮะทำไมอ่ะ
สี่แสน
อาจจะขึ้นอะไรอีกอะพี่
เพราะว่ามันจริงๆลูกค้าซื้อสี่แสนนะผมกำไรห้าหมื่นแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเนตัดได้ไหมตัดหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่จะสี่แสน
คือมันเป็นอย่างนี้เพื่อนๆตีอ่ะคือตอนหลวงพ่อคงกระแสมันอย่างนี้นะผมจะอธิบายให้พวกเพื่อนๆฟังหลวงพ่อคงเนี่ยกระแสไม่มีเลยจนปีหกสี่ใช่ไหมตีพี่เข้ามาเริ่มเล่น
ครับ
เข้ามาเริ่มเล่นท่านพ่อแล้วก็พยายามเผยแผ่บารมีทั้งไลฟ์สดอะไรต่างๆแล้วเลยทำให้ปีหกห้าช่วงช่วงต้นต้นปีใช่ไหมตีกระแสก็กลับมาแรงแรงแรงขึ้นมา
แล้ว ศรัทธาเพราะอะไรเริ่มแรกอ่ะ
ผมศรัทธาเพราะว่าเรารู้ว่าท่านเก่งเราเคยอ่านประวัติเกี่ยวกับเรื่องกำนันกีและหลายๆอย่างแล้วเราก็มองว่า หม่อมเจ้าเฉลิมพลที่คำพรคนที่สร้างหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์นะ
ตรวจอ่า ใช่
ถ้าท่านพ่อคงไม่ดีไม่มีดีไม่เก่งจริงเนี่ย ยากนะที่
แต่ส่วนมากภาพจากหลวงพ่อคงไม่มีแต่ทหารพรานนะอยู่กับทหาร
ใช่ใช่เพราะว่า
อ่า
หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเนี่ย
มัน จันทบุรีก็เมืองทหารอยู่แล้ว
ถูก
ใช่
อย่าลืมนะพี่แจ็ค
แล้วเป็นป่าด้วยเมื่อก่อนคอมมิวนิสต์เยอะด้วย
ท่าน ใช่ ถูก
เพราะว่ามันเป็นป่าพี่จอเข้าใจป่ะ
เพราะว่า เออ
ตอนหลายปีอ๋อที่มันรักลากด้วย
เพราะว่า
<laughs> จอรู้ป่ะ
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไปแล้ว
เพราะว่ามันอย่างนี้
ตอบแล้ว
สังขารของท่านพ่อเนี่ยเป็นอมตะไม่เน่าไม่เปื่อยอยู่จนถึงทุกวันนี้ซึ่งพี่แจ็คเนี่ยก็ศรัทธามาตั้งนานแล้วแล้วก็
อ่าไม่เน่า ใช่ครับ
คือตัวผมเนี่ย เริ่มเข้ามาก็พูดง่ายๆว่าเหมือนจุดประกายคนรุ่นใหม่ๆแล้วกัน
อืม
จนปีหกห้ากระแสก็แรงเปี้ยงป้างเลยแต่พอช่วงปลายปลายปีเริ่ม drop
ดอกอืม
drop ลงเนี่ยแต่กลับมาอีกรอบหนึ่งก็ช่วงประมาณเดือนเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเนี่ยเริ่มกลับมาแรงแรงแล้วคราวนี้แม่งแซง
แซงเลยแซง
อย่างเหรียญอย่างเหรียญไพลีอ่ะผมผมพูดให้ฟังนะ
แซงปีที่แล้ว
ใช่อ่ะอย่างเหรียญไพลีพี่นาฏเนื้อทองแดง
แซงแล้ว อืม
ตอนที่ผมเข้ามาเล่นใหม่ๆเพื่อนๆตอนปีหกสี่ผมผมซื้อเนี่ยผมซื้อตีตอนนั้นราคากลางอยู่เหรียญประมาณหมื่นปลายแค่ตี
ครับใช่
แต่พี่ซื้อตีเหรียญหนึ่งสองหมื่นสามสองหมื่นสี่ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งแม่งก็เป็นราคาที่แพงกว่า
แพงกว่าตลาด
ปกติแต่ได้คัดสวยไงพี่แจ็คใช่ไหม
ได้ครับ
เฮ้ย
แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนหลังเนี่ยตอนช่วงพีคสุดเนี่ยพระเคยขึ้นไปองค์หนึ่งหกเจ็ดหมื่นพี่แจ็ค
อ่า
หกเจ็ดหมื่นแล้วตอนหลังเนี่ยพอมันเริ่มแผ่วกระแส drop จากหกเจ็ดหมื่นอาจจะเหลือประมาณสี่ห้าหมื่นห้าหกหมื่น
เออ
แล้วเป็นไงตีตีขายขายองค์องค์เทพอะองค์ที่ว่า ครั้งนี้ได้ที่หนึ่งด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
นี้ไม่ได้ส่งครับ
อ๋อเขาไม่ได้ส่งใช่ไหม
แต่ผมขายเนี่ยน่าจะน่าจะแพงสุดแล้วตอนเนี้ย
อ่ะขายไปเท่าไหร่
ผมขายไปแสนสอง
แสนสองเนี่ยเพื่อนๆเหรียญ
แล้วผมขอซื้อคืนด้วยตอนนี้
อ่าเหรียญเหรียญไพลีพี่นาฏเนื้อทองแดงคือตีผมนับถือเขาอย่างหนึ่งคือเขาอะเป็นคนที่ว่า
ไม่ยอมขายด้วย
กล้าซื้อกล้าขาย
อ่ะเขากล้าซื้อขายด้วยตัวเองแล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้ไทเกอร์นะ
ครับ
ไม่ได้ว่าเหมือน
ซื้อซื้อซื้อเองด้วย
เขาซื้อเองจบของ
เออซื้อเอง
นี่เดี๋ยวไพลีเล็กทองแดงสวยอยู่นี่นะตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่วะ
เขาเอง อ่า ตอนนั้นซื้อตีได้เจ็ดหมื่น
นั้นซื้อมาโคตรแพงอะ อ่า
ตอนนั้นจำไอองค์แชมป์โลกนะ
เจ็ดหรือแปดหมื่นซื้อตอนนั้นก็ถือว่าแพงแล้วนะพี่
ใช่
อุ้ยแพง
เป็นองค์ที่ว่าตีบอกพี่เลยบอกโอ้โหองค์นี้มันแชมป์สุดแล้วแล้วตอนนั้นเขาเล่นกันอยู่ประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาทห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่น
อ่าแล้วตีมาขายผมซื้อราคานั้นคือมันมันหลุดโลกเลยตอนนั้นนะ
น่าจะแปดหมื่นนะพี่
ไพลีเลย
อ่าไพลีเล็กเนื้อเงิน
ไปดีเล็กเนื้อเงิน
ของเงิน
องค์ที่ได้ที่หนึ่งงานเนี้ย
เดี๋ยว
ตอนนั้นหกหมื่นยังขาย
เออสวย
เดี๋ยว
ยากเลยพี่
ใช่
เงินด้วยทองแดงด้วยเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงรูปให้เพื่อนๆดูว่าพระแต่ละองค์ของผมนะ
ตอนนั้น ผมทองแดงซื้อมาเท่าไหร่นะทองแดง
ที่ที่ได้ที่หนึ่ง พี่ยังซื้อทองแดงตีองค์หนึ่งเกือบห้าหมื่นอ่ะสี่หมื่นกว่า
อ่า อันนั้น อ่าองสวยอ่ะ
องค์อ๋อองค์สวยใช่
ไอองค์
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แชมป์นั่นน่ะ
เดี๋ยวรอห้าแสน
องค์นั้นองค์นั้นเบอร์หนึ่งเลย
อ่า ใช่ใช่แล้วก็
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราคลิปต่อไปห้าแสน
ไม่มาแล้วห้าแสน
แล้วก็ฝากฝากเพื่อนๆนะเออแล้วก็ดูคลิปนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีหนังสือนะครับพี่แจ็ค
เราจะสับตะไคร้เลยเหรอเนี่ย
พี่แจ็คจองยังเนี่ย
ฮะ
ฮะ
จองยังหนังสืออะ
จองไปร้อยเล่มแล้ว
เอายุ จองไปร้อยเล่มแล้ว
จองไปแล้วนะนี่อ่ะเพื่อนๆนี่ฝาก
จองไปร้อยเล่ม
เรายังไม่รู้เรื่องเลย
ติดตามนะหนังสือของท่านพ่อคงนะฮะวัดวังสับรถนะฮะ
อ่า
นี่จองได้ที่ผมเฉินรังเทพนะครับคือราคาจองเนี่ยตอนนี้ถ้าคุณจองตอนนี้คุณจะได้เล่มหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าหนังสือออกแล้วราคาเต็มคือ สามพันห้าร้อย นะถ้าสนใจก็ติดต่อที่ร้านรังเทพได้นะฮะอ่าในราคาสองพันห้าร้อย
ที่ที่ไหนนะที่อื่นมีไหม
บาท
มีไหมที่อื่นก็มีฮะ
ที่อื่นก็มีแต่ต้องจองกับผม
อ๋อ
อ่า
ถูกกว่า
ถูกกว่าแล้วก็หนังสือเล่มนี้นะถ้าเพื่อนๆได้ดูปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะดูพระเป็นเลยเพราะว่าจะมีบอกตำหนิทุกอย่างแล้วก็มีให้ดูตัวตัดด้วยนะเพื่อนๆ
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็ส่วนส่วนอย่างตีอย่างเงี้ยคือผมคบกับเขามานานคือผมจะรู้ว่าน้องคนนี้มันเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้เลยคือณตอนนั้นนะถามว่า ตอนกระแสพ่อคงยังไม่มาช่วงปีหกสี่อ่ะพี่ซื้อตีมาตลอดเลยแต่ตอนนั้นตีก็รู้สึกว่าพี่พี่เป็นยังไงซื้อดีสุดไหมตอนณชั่วโมงที่กระแสยังไม่ค่อยแรงตีตีบอกกล้องหน่อย
ครับซื้อดีครับขอให้สวยอ่ะพี่ซื้อนำอยู่แล้วสวยๆ
อ่า อ่า ซื้อซื้อนำใช่ไหมแล้วพี่ซื้อเนี่ยพี่ก็ไม่ได้มีลัง
ใช่ครับซื้อนำ
ไม่
เอาไปปล่อยนะซื้อเก็บตอนนั้นนะ
นี่ เราซื้อนำไม่พอเราก็ขายนำ
เออจริงซื้อนำแล้วก็ขายนำด้วย
เพราะว่ามันมันบังคับให้ขายนำ
ใช่ใช่เพราะราคาเรามันนำคนอื่นไง
ขายนำด้วยนำมาแล้ว นำมาแล้ว
เออ ก็เออเดี๋ยวอันนี้โอนตังก่อนตีอันนี้ตีจะจ่ายเป็นเงินสดหรือโอนตัง
โอนเงินสด
เอาตังค์สดมาพี่
อ่าสดเป็นของผมถ้าโอนเข้าบัญชีนี้
อ๋อ โอเค
อันนี้เป็นกติกา
วันนี้เตรียมอยู่แล้ว
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้ที่ผมก็ได้นะ
ชอบจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเงินสดเป็นของผมถ้าโอนเข้าด้วยครับ
โอเค
โอนครับกรมสรรพากรไม่มาให้ผมแน่
แต่นี่ซื้อจริงนะเพื่อนๆสามแสนห้านะเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อ่า
อ๋อเขา
จอเขาเขาไม่ได้ล้วงปืนเขาล้วงเงินจอใจเย็นจอ
พี่จอเขาบอกไม่ไม่ พี่จอเขาบอกยังไม่ต้องจ่าย
เออจอใจเย็นอันนี้เขาไม่ได้ล้วงปืนเขาล้วงเงิน
เดี๋ยวเรา
แม่ ไอ้จอขอขู่ทีนึง
แหมไม่ตัวเลย
นี่
อยากให้พี่แจ็คทำหลุด
พี่แจ็คพี่แจ็คทำแบบจอได้ไหม
นะ
ไหนทำแบบเดอะร็อกแบบเนี้ย
ไม่พี่แจ็คทำเอาจอแบบสั่น
อ่ะไหนจอทำให้พี่แจ็คดูดินี่
ไม่ไม่ได้วะ
อยากคิ้วข้างหนึ่งให้พี่
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช่
อืม
เราคิ้วข้างหนึ่งขึ้นไม่ได้นี่นี่เกือบได้เกือบได้ นี่
ไม่ได้วะ
เช็คตังค์ได้แล้ว
อ่ะจอนับตังค์หน่อย
หน้าที่อ่า
อันนี้อันนี้สามแสนห้านะตีแต่ตีเนี่ยคือเขาตามมานานแต่ก็
ครับ
จีบเลย
คือเพื่อนๆจะมาพูดถึงเรื่องทุนอ่ะมันไม่ได้เพราะว่า
จีบ
ทุนเนี่ยถามว่าซื้อตอนนั้นแสนสามเนี่ยมันก็คือโคตรแพงสำหรับตอนนั้นแล้วก็เก็บมาตั้งสองปีกว่าแล้วอ่า
ดูแม่งนับ
ครับ
เออ
ดูท่านับ
เสียไงเออเสีย
เสียหาเหมือนยังกระตุ้น
นิ้วนิ้วนี่อ่อนจริงๆนะ
โอ้โห
กรีดเลยกรีดเลยกรีดเลย
เอางง
นี่ พี่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินเสียงของจอนะแต่ถ้าจอทำไมเขาถึงไม่พูดว่าเพื่อนๆเสียงเขาประมาณนี้นะผมทำเสียงให้ฟังนะ
อ่ะ
เวลาเขาพูดเขาจะพูดอย่างนี้ มีเงินเท่าไหร่เนี่ยเสียงประมาณนี้เลยเพื่อนๆเนี่ยเขาจะพูด
เหรอ เออ
คุณแจ็คธนพลคุณมาพูดให้ผมคำคำยิ้มยิ้มอย่างนี้ไม่โอเคนะเสียงจอเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆเขาก็เลยเลือกที่จะไม่พูด
เสียงเหมือนการ์ตูนนะ ไอ้
เอ้ยโทษพี่
ทอมเจอรี่อะไรแบบเนี้ย
อ่านั่นน่ะ ก็เพื่อนๆจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยราคา
สามแสนห้าหมื่นบาท
สามแสนห้าหมื่นบาทครับผม
อืม
โดยน้องตีวัดวังอ่า
นี่
ซื้อจริงนะฮะคนนี้
ใจถึงพึ่งได้
คนนี้ไม่มีเกอร์ไม่มีเกอร์จากลังมาคงมาขายอะไรอย่างนี้อันนี้ซื้อจริงซื้อคนเดียวโดนคนเดียวเจ็บคนเดียว
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี ซื้อแล้ว ขาย ขายภาคหน้ายังไม่รู้
โทร
ว่าจะไปขายใครได้ ถ้าซื้อ
<laughs> ซื้อคนเดียวแล้วก็เวลาโดนก็แอบไปร้องไห้มุมห้องส้วมคนเดียว
อ่า
เจ็บคนเดียวร้องคนเดียว
นะฮะ อ่าไม่มีร้องไม่มีแอะนะแอบร้องไง
ครบไหม
ครบไหมครับพี่
ครบวะครบวะ
โอเคครบแล้วครับเพื่อนๆ ซื้อมา แสนสาม ขายไปสามแสนห้า นี่คือการที่ว่าผมมีศรัทธานำเพราะหลวงพ่อคงเนี่ยสิบสามปีเนี่ย ราคาไม่ขึ้นเลยเงียบมาตลอดจน
อืมเงียบ
พวกเรากลุ่มรังเทพเนี่ยเข้ามาเก็บมาเล่นแล้วก็จะมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ตามซึ่งซึ่งพี่แจ็คเนี่ย
ใช่ คนรุ่นใหม่ในจานนั่นแหละ
อืม
ก็มีเยอะ
อุ้ยพี่แจ็คด้วยแหละพี่แจ็คก็ไปไลฟ์ด้วยไปอะไรด้วยอ่า
ซึ่งซึ่งซึ่งพี่แจ็คเนี่ยก็ก็
รุ่น
จริงๆเขาศรัทธามานานแล้วแหละแต่ผมอะคุยกับพี่เขา
ใช่ พี่แจ็คเขาไม่แสดงออกไง
อืมใช่เขารู้จักพี่รู้จักมานานแล้วพี่บอกผม
รู้รู้นานแล้ว
แต่ว่าพี่บอกว่า ตอนแรกพี่แจ็คก็
คือรู้ตั้งแต่ดังทีแรกอะ
ใช่แต่พี่แจ็คก็มาขอแบ่งพระจากผมช่วงล็อตแรกๆจนตอนหลังเขามีของเยอะกว่าผมอีกพี่แจ็คธนพล
แต่ว่าไม่ได้เล่นตอนนั้นอะ ครับไม่มีหรอก
อันนี้มือวางต้นๆในสายท่านพ่อคงวัดวังสรรพรสเลยนะไม่มีน้อยเลยพี่
ไม่มี ไม่มี
อันนี้จำพระตัวเองได้ยังพี่
จำได้แล้ว เมื่อกี้ตบโต๊ะก็ลืมเลยพระใครวะ
เออ
กระเด้งตก
นี่นะฮะก็ก็เพื่อนๆก็จะเจอในวงการพระเครื่องก็จะเจอพี่แจ็คธนพลกับน้องตีวัดวังได้เพราะว่าพี่แจ็คเนี่ยเขาก็เป็นกีติมาศักดิ์อยู่แล้วเป็น
อ่าฮะ
วี ไอ พี อยู่ในทีมของป่าด้วยอ่ะเขาจะอยู่ใน
อืม แต่ว่าก็อยู่ในเวลาประกวดอะไรก็ไปเดินดูพี่ๆน้องๆนะ
เออเวลาประกวดเขาจะอยู่ด้านในอยู่ตลอดใช่ส่วนน้องตีวัดวังเนี่ยก็จะเป็นกรรมการตัดสินพระเครื่องสายท่านพ่อคงวัดวังสรรพรสคนนี้ตัวจริงนะฮะส่วนผมฉันรังเทพ
ใช่ พี่เฉินก็คอยดู
ใช่ผมก็จะเป็น
ตัดสินหลวงพ่อหลวงพ่อพรหมแต่ว่าก็คอยเดินมาดูโต๊ะน้องเออ
กับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อ่าเฮ้ยกดดันอะไรอย่างเงี้ย
คอยมาดู
ขอเขียนรับเอง
เออ
คอยดูแลกัน
ที่หนึ่งนะ
คอยบอกเฮ้ยตีไอ้โน่นไอ้นี่
ที่หนึ่งนะ
ไม่หรอกเพื่อนๆอันนี้เราแย่เย้าเล่นเพราะว่าตัวผมอย่างที่บอกวันผมส่งไปหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อคง
เออ เยอะ
แล้วก็หลวงปู่โต๊ะผมส่งไปทั้งหมดสามสิบสององค์พี่แจ็คผมได้ที่หนึ่งยี่สิบแปดรายการเลยนะ
เออ โหนี่เก่งมากเลย
อันนี้มันมันไม่ใช่ฟุกแล้วพี่ผมถึงบอกว่าทำไมผมส่งหลวงพ่อคงไปอ่าห้ารายการที่หนึ่งหมดผมคัด
ฝีมือฝีมือ
ผมซื้อเนี่ยคือผม
แล้วก็กล้าซื้อ
ผมกล้าซื้อ
อืม
ตอนที่คนไม่กล้าซื้อผมมากล้าซื้ออ่า
อ่าฮะ มันก็เลย
แต่ตอนตอนที่คนกล้าซื้อแล้วผมไม่กล้าซื้อแล้ว
ครับ
แม่งแพงกว่าที่เราคิดไว้แล้วอ่ะ
แพงกว่าที่เรา
เนี่ยอย่างราคาเนี้ยสามแสนห้าเนี่ยคือมันก็เป็นราคาที่เป็นนักสะสมซื้อแล้วนะไม่ใช่เซียนซื้อแล้วนะ
ใช่
เซียนซื้อแพงสุดแล้วพี่
ตีเนี่ยถือว่า
เหรียญเนี้ยแพงสุดแล้ว
ถือว่าตีเนี่ยเป็นเซียนที่ซื้อเหรียญเนี่ย
แพงที่สุด
เท่านักสะสมเลยราคา
แพงที่สุด
เออซึ่งตอนแรกเนี่ยคนนี้ไม่ยอมขายเลย
เขาบอกไม่มีทุนไง
เออ
เขาไม่จำเป็นนะพี่พลเขาไม่จำเป็นนะ
จริง
ก็เอาง่ายๆว่าเอ่อตลับทองเนี่ย นี่ทำเท้งตอนนี้ผมว่ามันห้าหมื่นกว่าหกหมื่นแล้วนะ
ใช่น่าจะมีหกหมื่น
เออหนานะพี่เพราะเฮียล้อมบอกว่าทำมาตอนสี่หมื่นกว่าบาทแล้วตอนนั้นทำปีหก
หนักปักเลย
ใช่สวยครับ
หนึ่ง
แผ่นหนาเลยนะพี่
ก็บอกว่าที่เช่าเพราะตลับผมไม่ชอบตลับ
เออ
อืมตลับไปก่อน
ตอนนั้นนะผมไปซื้อนี่ไงอ่าล็อกเก็ต
แล้วสาเกเนี่ยมันเป็นแบบเดียวที่แขวนแล้วรู้เลย
ครับ สวยครับอ่า
อ่า
ไม่มีไม่มีที่ไหนเหมือน
นะ ไม่มีที่ไหนมี
อืมใช่ใช่ใช่เออใช่
สาเกเนี่ยแขวนไม่รู้เลยว่าเอ้ยแขวนหลวงพ่อคง
ของท่านพ่ออ่าแล้ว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 ทำไมพี่แจ็คถึงศรัทธาท่านพ่อ
แขวนท่านพ่อคง อ๋อประสบการณ์เขาเยอะ
ประสบเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์นะ
ใช่เขาก็ดังตั้งนานแล้ว
ก็เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ได้ไหมสี่แสนได้ไหมรู้สึกอยากเอาคืน
อืมใช่ <laughs> ไม่ทันแล้วพี่ก็ให้ตังค์พี่มาแล้วเนี่ย ก็โอเค
ซื้อง่ายไป
อะไรวะ
อ่าก็โอเคครับเพื่อนๆจบไปที่แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับใบสาเกเนื้อเงินที่ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆยังไงก็คือถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรากลุ่มรังเทพด้วยนะครับ
ครับผม กด subscribe อ่า
โฆษณา
อ่าแล้วก็ฝากกดดูโฆษณาด้วยวันนี้ตัวผมเฉินรังเทพท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนรังเทพน้องตีวัดวัง
โฆษณาด้วย สวัสดีครับ อ่า
พี่แจ็คธนพลและก็เดอะจอขอเดอะร็อกก่อนจากสักที นี่มีครูมีครู
เจาะจง
นี่
นี่โหมันจับจงมากเลยโอ้โห
นี่ โอเคขอลาไปก่อนนะคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับผมบ๊ายบาย